ทำไมคนเราถึงตกหลุมรักคนประเภท Avoidant ได้ง่ายกว่าปกติ เพราะคน Avoidant เนี่ยครับมักจะไปกระตุ้นแผลเก่าในใจคุณครับ ก็คือคุณไม่เคยได้รับความรักสม่ำเสมอจากพ่อแม่เลย หรือจากแฟนเก่าคุณเลย คุณรู้สึกว่าเดี๋ยวพ่อแม่ก็ติดงาน ไม่ว่างมีเวลาให้คุณ เดี๋ยวแฟนเก่าก็เลิกทุ่มเทกับคุณ เลิกเอาใจใส่คุณฉะนั้นคุณจะมีปมกับความสัมพันธ์แบบนี้ครับ และนอกเหนือจากนั้นคุณยังมองอีกว่าไอ้ความรักลูกแบบเนี้ยมามาหายหายมันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งพอคุณมาเจอคนประเภท Avoidant ปุ๊บมันทำให้คุณรู้สึกเลยว่าเฮ้ยแบบนี้แหละคุ้นเคย และจิตใต้สำนึกของคุณจะพยายามเอาชนะความสัมพันธ์นี้ครับ อ๋อ มามาหายหายใช่ไหม เข้าเข้าออกออกใช่ไหม ที่ผ่านมาฉันเจอแบบนี้ตลอด ล้มเหลวตลอด วันนี้ฉันอยากจะตั้งใจสู้เพื่อเอาชนะมันให้ได้ นี่แหละครับทำให้คุณเนี่ยเสพติดอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะทำให้คุณเป็นทุกข์ก็ตาม แต่แตกต่างจากคนที่แบบว่ามีพ่อแม่ที่ดูแลเป็นอย่างดี มีแฟนเก่าที่ทะนุถนอมเป็นอย่างดี ไม่ได้เจ็บปวดเรื่องความรักมาเลยมองว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องของความมั่นคง พอเขามาเจอคนประเภท Avoidant ที่แบบมามาหายหายปุ๊บนะเขาจะค่อยๆเฟดตัวออกไป แล้วก็รู้สึกว่าทนอยู่ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ ซึ่งผมบอกแล้วว่าคนเราครับแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คุณต้องรู้ตัวเองว่าคุณเป็นแบบไหน ถ้าหากใครอยากเข้าใจกลไกอันนี้แบบลงลึกนะพร้อมวิธีการเอาชนะมันด้วยในคอร์ส Chase Me เนี่ยครับวิธีทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณเนี่ยจะมีสอนเรื่องนี้ครบแบบละเอียดยิบ ถ้าหากใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์แอดมาที่ Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ